สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ TechPlus นะฮะวันนี้เราจะมาสอนเขียน php กันนะฮะก็โอ้โหไม่รู้ว่ามาถึงจุดๆนี้ได้ยังไงนะฮะการเขียนเราจะมาสอนเขียนเว็บกันแล้ว นะฮะก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำกันก่อนว่า php นี่คืออะไรนะฮะก็ php ก็คือ ภาษาที่มาต่อยอดจาก HTML นะฮะก็ HTML เป็นภาษาเขียนเว็บก็ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่คร่าวๆแล้ว มันไม่ได้ยากมากนะ อันนี้ไม่ขอสอนนะ HTML มันเป็นภาษาที่ ง่ายพอสมควรนะฮะ ก็ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่า php นี่มันจะมีความยากของมันขึ้นมาระดับหนึ่งนะฮะ ก็เลยต้อง ทำคลิปสอนนะฮะ ก็ php นี่ ปกติเนี่ย HTML เนี่ยมันจะเป็นแบบหน้าเว็บธรรมดาใช่ไหมฮะ หน้าเว็บธรรมดาก็แบบ ไม่มีข้อมูลเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น php แล้วปุ๊บ เราสามารถเปลี่ยนข้อมูลได้โดย จากข้อมูลได้จาก Input ของผู้ใช้หรือว่าจาก Session หรือจากอะไร โดยตัวแปรรอบๆรอบๆ environment ตัวแปรรอบๆ สิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้นะฮะ จะสามารถทำให้ข้อมูลของเราเนี่ย เปลี่ยนได้ตามผู้ใช้ก็ซึ่งมันมี พลังมหาศาลเลยฮะ อย่างเช่น blog post พวกนี้นะฮะ เราจะได้ไม่ต้องมาเขียน HTML ทุกๆ หน้านะฮะ แล้วก็ php เนี่ย ที่ผมตัดสินใจสอนภาษานี้เพราะว่าอะไร ก็ดูจากการสำรวจของเว็บไซต์นี้นะฮะ ก็หลาย ๆ เว็บไซต์ด้วยแหละสำหรับทั้งวงกลมทั้ง pie chart เนี่ยมันเป็นสำหรับ เว็บภาษาที่เอาไว้ใช้เขียน Dynamic Website นะฮะ ก็ php เนี่ยนำโด่งอยู่ที่ 29%เลยนะฮะ สีฟ้าๆนี่คือ php นะฮะ แล้วก็ตามลงมาก็ด้วย ASP.NET ของ Microsoft นะฮะ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะฮะสำหรับเว็บไซต์ที่เขียนด้วย php นะฮะ ผมจะยกตัวอย่างให้เว็บไซต์ดัง ๆ เลยก็แบบ Facebook นะฮะ เขียนด้วย php นะฮะ ก็ มีอีกหลายเว็บไซต์เหมือนกัน ซึ่งผมจำไม่ได้นะฮะพันทิปพันทิป .com ก็เขียนด้วย php แล้วก็อีกหลายเว็บไซต์ในประเทศไทยเนี่ยเขียนด้วย php เยอะมากเลย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณไปดูในประกาศรับสมัครงานอะไรเงี้ย คุณก็จะเห็นว่ามี รับสมัครงานสำหรับ ผู้เขียนโปรแกรมผู้ดูแล php ผู้ MySQL ผู้จัด Database MySQL อะไรเงี้ย ซึ่ง ในซีรีส์นี้นะฮะผมจะสอนเกี่ยวกับ MySQL ให้ด้วยนะฮะ ก็จะรวมไปเลย ตั้งแต่คลิปแรกก็จาก basic จากการลง php ใน คอมพิวเตอร์คุณจากการเขียนเกี่ยวกับ basic บวกลงบวกเลข แล้วก็ไปเรื่อยๆ ซึ่งผมจะไม่พยายามทำให้มันไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่ อย่างเช่น จะเอาแบบตัวอย่างจากชีวิตจริงมาใช้ให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะฮะ ก็ สำหรับคลิปต่อไปเราจะมาไอ้นี่กัน เราจะมาสอนการลงโปรแกรม php ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรา นะฮะ แล้วก็จะสามารถเริ่มต้นได้ไงว่าเราจะเริ่มต้นเขียนเว็บพวกนี้ได้ยังไงนะฮะ ก็ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะฮะ